สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจุ๋ยเช่นเคยนะคะที่ช่อง PAKARANUM ค่ะและแน่นอนว่าเราใส่เสื้อสีแดงแบบนี้นะคะก็ไม่พ้นเทศกาลตรุษจีนนั่นเองยังไงนะคะจูก็ขอสุขสันต์วันตรุษจีนล่วงหน้าก่อนเลยนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็เข้าวันตรุษจีนแล้วแล้วก็จูก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆบ้านที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวกันบ้างแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอั่งเปาเอยหรือว่าของหรืออาหารที่เอาไว้ไหว้เจ้าหรือแม้แต่เสื้อผ้าสีแดงนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเตรียมกันบ้างแล้วแหละซึ่งก่อนหน้านี้เราก็น่าจะเห็นตามท้องตลาดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยคือมันก็จะเริ่มมีการวางขายเสื้อผ้าสีแดงแล้วเนาะไม่ใช่แค่วันนี้นะคะแต่ว่าก็มีการวางขายมาล่วงหน้าสักพักหนึ่งแล้วมันก็ทำให้เรารู้เหมือนกันนะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเดี๋ยวจะจะมีเทศกาลอะไรตามมาอะไรอย่างเงี้ยดูอย่าง คริสต์มาสหรือฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลาจะถึงเทศกาลนั้นอะสภาพแวดล้อมเราก็จะมีแต่แบบคนขายอะไรที่มันเกี่ยวกับคริสต์มาสหรือว่าฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะกลับมาที่ตรุษจีนนะคะซึ่งตรุษจีนทุกปีเนี่ยเราอ่ะจะได้ยินคำยอดฮิตเลยนั่นก็คือซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ใช่ไหมคะหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบได้ยินทุกปีแต่ว่าหลายคนก็ไม่รู้ความหมายนะว่ามันแปลว่าอะไรรู้แค่ว่าเฮ้ยพอถึงเวลาตรุษจีนเนี่ยอาจจะต้องพูดคำนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะเป็นภาษาแต้จิ๋วค่ะหมายถึงว่าขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำรวยนั่นเองมันเป็นคำยอดฮิตของทุกปีเลยก็ว่าได้เพราะว่าเราได้ยินตลอดเลยตั้งแต่เด็กถูกต้องไหมเพราะจูได้ยินตั้งแต่เด็กเลยแต่ว่าตอนเด็กเราก็ไม่รู้นะว่าความหมายมันคืออะไรอะไรเงี้ยและอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คืออั่งเปาค่ะทุกคน คือพูดถึงอั่งเปาเนี่ยตอนเด็กนี่จูนตั้งหน้าตั้งตารอเลยคือรออั่งเปาอย่างเดียวเลยค่ะจะสิบยี่สิบบาทมันก็คือเงินน่ะมันสามารถไปซื้อขนมได้ไงที่ชอบมันคือตรงนี้และนอกจากอั่งเปานะคะสิ่งที่ทำให้จูตื่นเต้นอีกอย่างเลยนั่นก็คือการจุดประทัดการเล่นดอกไม้ไฟอะไรเงี้ยจุดประทัดนี่คือไม่ใช่เราไปจุดเองนะคะตอนเด็กๆเนี่ยคือมันก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าเราจะเล่นประทัดหรือว่าเล่นดอกไม้ไฟอ่ะคืออ่าอย่างแม้แต่ดอกไม้ไฟเนี่ยมันจะดูเหมือนจะไม่อันตรายใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสะเก็ดไฟนะแล้วก็มีความร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นประทัดประเภทไหนหรือว่าดอกไม้ไฟนะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะเด็กๆที่ฟังอยู่ตอนนี้เนาะเราจะจุดเล่นเองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นนะคะต้องเล่นอย่างระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะเด็กๆที่ฟังอยู่คือพูดมายาวมากและนานมากนะยังไม่เข้าเรื่องสักทีนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสิ่งหนึ่งที่จูสงสัยมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะคะหลายคนเนี่ยสงสัยไหมว่าทำไมวันตรุษจีนจะต้องจุดประทัดคือหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่ได้สงสัยแล้วก็ได้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะว่าวันตรุษจีนทุกปีเนี่ยจะมีการจุดประทัดเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแค่จุดประทัดแล้วก็เสียงดังใช่ไหมคือมันก็อาจจะเป็นความเคยชินแบบเป็นธรรมเนียมอย่างที่บอกเนาะว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วคนก็เลยไม่ได้สงสัยแล้วว่าทำไมต้องต้องจุดประทัด อ่ะแต่จริงๆมันมีที่มาค่ะมันมีที่มาที่ไปและมันมีสาเหตุค่ะทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าการจุดประทัดในวันตรุษจีนเนี่ยมันมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าเหนียนค่ะตามตำนานจีนโบราณแล้วเนี่ยเหนียนเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดหรือปีศาจตามเทพ PAKARANUM ของจีนนะคะที่มีรูปร่างคล้ายสิงโตและที่สำคัญมันเป็นสัตว์ป่าที่ค่อนข้างที่จะดุร้ายนะคะมันเนี่ยมักจะออกมาอาละวาดในคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองซึ่งมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ในภูเขาหรือว่าใต้ทะเลลึกนะคะและด้วยความที่มันชอบอาละวาดกินคนเป็นประจำเนี่ยพระเจ้าก็เลยลงโทษมันด้วยการพระเจ้าอนุญาตให้มันลงมาจากเขาได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นและวันที่เหนียนเนี่ยลงมาจากเขาก็เป็นช่วงที่ฤดูหนาวเนี่ยหมดไปผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มออกมาเฉลิมฉลองกันแล้วก็คือเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิและแน่นอนค่ะว่าชาวบ้านเนี่ยมันก็อยู่กันไม่ไหวก็เลยหาวิธีป้องกันก็เลยพากันหลบหนีไปยังหุบเขาลึกนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเหนียนนั่นเองค่ะมันมีอยู่ปีนึงในคืนก่อนวันตรุษจีนนะคะชาวบ้านเนี่ยก็พากันหลบซ่อนเหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะแต่มีชายแก่ขอทานคนหนึ่งนะคะมีลักษณะที่ผมขาวหน้าแดงมีเลือดฝาดเนี่ยท่าทางดูใจดีนะคะไม่ยอมหลบหนีค่ะทั้งที่ชาวบ้านเนี่ยก็เตือนเขาแล้วนะคะว่าเฮ้ยลุงหนีเหอะหนีหลบซ่อนจากไอตัวเหนียนนี้เถอะแต่ชายแก่คนนั้นนะคะกลับยิ้มแล้วก็พูดว่าหากว่าท่านให้ข้าพักที่นี่หนึ่งคืนข้าจะขับไล่ปีศาจเหนียนให้ท่านยายแก่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เคยให้อาหารกับชายแก่ขอทานคนนั้นนะคะก็ทั้งตกใจแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยว่าชายแก่คนนั้นเนี่ยเขาจะขับไล่เหนียนยังไงหรอแต่ก็ยังคงเก็บความสงสัยนะคะแล้วก็แนะนำให้ชายแก่เนี่ยหลบหนีเถอะเพราะว่ามันคงสู้เหนียนไม่ได้หรอกเข้าใจปะเหนียนมันก็เป็นปีศาจอะซึ่งชายแก่คนนั้นนะคะก็ได้แต่ยิ้มแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะยายแก่เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกเนาะฉันก็รักชีวิตของฉันเหมือนกันก็เลยหลบหนีไปที่เขาเหมือนเดิมทุกๆปีเนาะแล้วก็ปล่อยชายแก่เนี่ยทิ้งไว้อยู่ที่บ้านตามลำพังพอถึงเที่ยงคืนปึ้งปีศาจเหนียนก็ตรงดิ่งไปยังหมู่บ้านเลยจ้ะแต่มันก็กลับพบว่าเฮ้ยบรรยากาศในหมู่บ้านมันเปลี่ยนไปแฮะปีนี้ทำไมบ้านของยายแก่เนี่ยถึงมีกระดาษสีแดงแปะไว้อยู่บนบานประตูแถมในบ้านเนี่ยก็ยังจุดเทียนสว่างไสวจ้าอีกต่างหากปีศาจเนี่ยเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตัวสั่นกว่าเดิมแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปอีกเลยฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้แล้วก็เข้าใจนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยปีศาจเนี่ยกลัวสีแดงกลัวแสงไฟแล้วก็กลัวเสียงประทัดที่สุดนะคะเวลานั้นเองนะประตูบ้านของยายแก่คนนั้นเนี่ยก็เปิดออกมีเพียงแค่ชายชราคนแก่คนนั้นนะคะที่บอกว่าจะไล่เหนียนให้เนี่ยยืนใส่ชุดสีแดงหัวเราะอยู่ตามลำพังค่ะปีศาจเหนียนเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งกลัวแล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงไปเลยจ้าทุกคนและเป็นสาเหตุสำคัญนะคะว่าทำไมตรุษจีนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อสีแดงใช่ไหมล่ะเพราะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าสีแดงในวันตรุษจีนนะคะมาจากความเชื่อที่ว่าเป็นสีแห่งความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองนะคะและอย่างที่บอกไปนะว่าเป็นการปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายตามตำนานเหนียนนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยการใส่เสื้อสีแดงนะคะหรือว่าการใส่ของประดับประดาด้วยสีแดงเนี่ยมันก็จะสามารถปกป้องจากสิ่งชั่วร้ายและก็เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของเรานั่นเองค่ะและก่อนจะจาก อี พี นี้กันไปนะคะจูก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากทุกคนกันอีกค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเราพูดถึงธรรมเนียมการจุดประทัดตำนานเหนียนไปแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งเลยในธรรมเนียมในวันตรุษจีนที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือการให้อั่งเปา หลายคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเนี่ยในวันตรุษจีนจะต้องให้อั่งเปากัน ที่เขาเรียกว่าแตะเอียแตะเอียเนี่ยจริงๆมันมีตำนานค่ะทุกคนอ่ะมีตำนานอีกแล้วอั่งเปานะคะหรือที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันในชื่อซองแดงเนาะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไปไม่ได้ในช่วงตรุษจีนถูกต้องไหมเชื่อว่าตอนเด็กๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้แตะเอียหรือว่าอั่งเปากันบ้างแหละเนาะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้จริงๆจะเห็นเลยว่าคนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนเนี่ย ในทุกๆปีของตรุษจีนเนี่ยก็จะมีการเตรียมซองแดงเนอะนอกจากการจุดประทัดหรือว่าการให้ของซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยก็จะมีซองแดงนี่แหละที่จะให้แก่กันด้วย ซึ่งชาวจีนเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการมอบอั่งเปาให้แก่กันนะคะ จะเป็นเหมือนการอวยพรให้กับผู้รับเนี่ยมีความโชคดี แล้วก็โชคลาภตลอดทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆ หรือว่าลูกหลานในครอบครัวเนี่ยการให้อั่งเปาเนี่ยก็เปรียบเสมือนการส่งต่อความมั่งคั่ง แล้วก็ความสุขให้แก่กันนั่นเองค่ะ แล้วความเชื่อนี้มันมีมาได้ไงใช่ไหมคะ ความเชื่อนี้เนี่ยมีรากฐานมาจากตำนานเก่าแก่นะคะที่เล่าถึงซุย ซึ่งเป็นปีศาจร้ายเหมือนกันนะคะ ซึ่งปีศาจตัวนี้เนี่ยมันมักจะออกมาในช่วงคืนก่อนวันปีใหม่จีนหรือว่าวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ มันเนี่ยมักจะลอบเข้ามาในบ้านค่ะ เพื่อที่จะแกล้งเด็กนะให้เด็กเนี่ยร้องไห้โดยการสัมผัสศีรษะเด็กนะคะ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยเจ็บป่วยอ่าทีนี้เนี่ยชาวบ้านเนี่ยพอเห็นแบบนี้เนาะก็พยายามหาวิธีป้องกันเนาะจนกระทั่งมีครอบครัวหนึ่งนะคะ ที่ค้นพบว่าการใช้เหรียญทองห่อด้วยกระดาษสีแดงเนี่ยแล้ววางไว้ใต้หมอนของเด็กเนี่ยมันจะช่วยขับไล่ปีศาจซุยได้ค่ะ เมื่อปีศาจซุยเนี่ยเห็นแสงสีแดงออกจากซองเนาะก็จะตกใจแล้วก็หนีไปนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองนะคะการให้เงินในซองแดงเนี่ยจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์เนาะที่จะช่วยปกป้องและอวยพรให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะคะอั่งเปาเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดให้เฉพาะแค่เด็กๆเท่านั้นแล้วเนาะแต่ยังนิยมให้แก่ผู้สูงอายุแล้วก็ญาติผู้ใหญ่หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนะคะโดยเชื่อว่าเป็นการเสริมความสัมพันธ์นะคะและเสริมสิริมงคลให้แก่ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนั่นเองเออนอกจากนี้นะคะตอนนี้เนี่ยอั่งเปาเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นซองแดงแบบดั้งเดิมเท่านั้นแล้วนะคะแต่มีการพัฒนานะคะอั่งเปาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆเนาะแต่ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็น WeChat Pay นะคะที่สามารถส่งแตะเอียให้แก่กันได้เนาะทั้งสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆแต่ความหมายของการให้เนี่ยก็ยังคงความหมายเดิมเนาะก็คือส่งต่อความโชคดีให้แก่กันและกันนั่นเองค่ะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับตำนานเหนียนแล้วก็ตำนานซุยนะคะที่อยู่เบื้องหลังของการเฉลิมฉลองตรุษจีนนั่นเองอ่ะคือหลายคนเนี่ยก็จะแบบว่าเข้าใจว่าวันตรุษจีนเนี่ยจะเป็นการวันรวมญาติใดๆต่างๆนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งความเชื่อแล้วก็ประเพณีที่สืบทอดกันต่อรุ่นสู่รุ่นเนาะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการจะเริ่มต้นใหม่นะคะในวันปีใหม่ทั้ง โชคลาภแล้วก็สุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่างหากเนาะค่ะก็ตรุษจีนปีนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมใส่เสื้อสีแดงแล้วก็ไปจุดประทัดไล่เหนียนกันนะคะเออแล้วก็ขอให้วันตรุษจีนปีนี้นะคะ ก็มีแต่รวยรวยเฮงเฮงแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนเนี่ยที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง PAKARANUM ให้กับพวกเราทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะคะเฮงเฮงเฮงค่ะ สวัสดีค่ะ